น่าสนใจเลยคือกรอบช่องแอร์เขาจะไม่ค่อยเหมือนรถรุ่นอื่นๆนะคุณผู้ชมเขาจะมีความตั้งต่ำลงมานิดนึง ถ้ามันตั้งอยู่บริเวณนี้คือเป่าโดนตาซะมากกว่านะคะพอเขาตั้งต่ำลงมาเนี่ยมันโดนตัวมากกว่าแล้วเราก็รู้สึกเย็นสบายโดยที่ขับขี่ไปนานๆเนี่ยตาก็ไม่แห้งด้วยนะ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะคันนี้ซื้อมือสองคุ้มมากจริงๆแล้วแม็กเมิกเนี่ยสวยงามนะกริบมากนะคะ รุ่นอื่นๆนะก็ไม่ได้นะคะ ราคาเนี้ยคือจะมาผ่อน หกพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากอะจริงๆ อาจจะต้องดูในเรื่องของสภาพนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ เอ็ม จี เนี่ยได้ปีก็ใหม่ฟังก์ชันก็แน่นนะโหทันสมัยหน้าตาสวยเลยนะคะ ถือว่า MG ห้า เป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่ามุกพารถ city car นะคะ หรือว่าเป็นรถไซส์ประมาณ B segment นะคะ ที่เป็นรุ่นแบบสุดแสนจะคุ้มค่าเลยจริงๆ คุณผู้ชมแล้วออปชันเนี่ยบอกเลยว่าแน่นมากๆนะคะ กับ MG ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า X Sunroof นั่นเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็สีดำนะคะ คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย เดี๋ยวมุกพาดูรอบคันนะคะ ชมดีไซน์รอบคัน สภาพรอบคันกันก่อนว่าเขาจะมีdetail ความสวยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่บริเวณโซนด้านหน้าเลยคุณผู้ชมนี่นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มี daytime running light ด้วยนะคะบริเวณนี้ ซึ่งตัวคิ้วตรงนี้เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เขาก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ หรือคล้ายๆกับความเป็น Full แอล อี ดี เลยก็ว่าได้นะ ประมาณนั้นสำหรับคันนี้กระจังหน้านะคะ บริเวณนี้เนี่ยได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ช่วงลิ้นหน้าเนี่ยจะมีการตกแต่งเป็นรอยแบบว่าคาร์บอนเคฟลาเล็กๆนะคะ แล้วบริเวณริ้วด้านข้างของเขาเนี่ยตัวช่อง ตรงเหมือนลักยิ้มเนี่ยเขาจะมีความเจาะจริงนะคุณผู้ชมนี่ ก็คือแบบให้ air flow ไปอย่างนี้เลยนะคะทะลุไปเพื่อในเรื่องของความระบายอากาศระบายความร้อนนั่นเองนะคะ ทีนี้แวะมาดูที่โซนด้านข้างกันบ้างนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมนะรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีความผสมผสานกลิ่นอายของความเป็นแบบเบนซ์เป็นมัสแตงอะไรอย่างงี้นะคะแต่มุกมองว่ามันนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเขาก็มีความสวยลงตัวในแบบของเขานะคุณผู้ชมเนี่ยบริเวณด้านข้างนะคะ ตรงนี้มาพร้อมกับล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคุณผู้ชมนี่รถ B segment ได้ล้อขอบ สิบเจ็ด ใช้ได้เลยนะคะ ซีรีส์ยางคือ สองหนึ่งห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นยางปี สอง พันยี่สิบสี่ นี่ โอ้ดอกยางเนี่ยดูใหม่ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม นี่สวยงามสวยงามนะคะ ถือว่าโอเคน่าใช้งานนะคันนี้ซื้อมือสองคุ้มมากจริงๆแล้วแม็กเมิกเนี่ยสวยงามนะกริบมากนะคะ แทบไม่มีร่องรอยเลยนะคะคือมีร่องรอยใช้งานมาบ้างอยู่แล้วแหละความเป็นรถมือสองเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ บริเวณชายกันชนสเกิร์ตด้านข้างมีมาให้นะคะ เป็นสีดำยาวไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนี่แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี รวมไปถึงรุ่นนี้เนี่ยคันนี้เขามีระบบ blind spot มาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วด้วยนะโอ้โหเรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยถือว่ามีมาให้พรีเมียมพอสมควรเลยนะคะ บริเวณขอบประตูนะคะเขาตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็สามารถล็อกปลดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณแผงประตูกันบ้างคุณผู้ชมนี่แผงประตูตรงนี้ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะคะ มีความตกแต่งเป็นสี two-tone คุณผู้ชมค่ะนะเดี๋ยวมุกลองดู ขอบยางนะ ชึบ โอ้โห เอ็ม จี นี่ขอบยางแน่นปึกเลยคุณผู้ชมค่ะนะงั้นขออนุญาตข้ามไปนะคะ ไม่ได้ดึงขอบยางให้ดูแต่ว่าคันนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่มุกเช็คดูนะคะ มีการตรวจเช็คสภาพจากบริษัทที่เชื่อถือได้นะคะ ก็คือบริษัท Lemonade นะคะ Inspection นั่นเองนะคะ ก็เป็นบริษัทตรวจรถที่เรียกได้ว่าได้มาตรฐานเลยมิเราเนี่ยมีการเรียกมาตรวจสภาพเช็ครอบคันแล้วว่าคันนี้สวยกริบจริงๆคุณผู้ชมค่ะอ่ะดูแผงประตูบริเวณด้านหลังกันบ้างนะคะนี่ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะเนี่ยคันนี้เนาะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวลองดึงดึง ชึบ แน่นมากจริงๆคุณผู้ชม นะคะ ถ้าใครเป็นสาวกช่อง BIGCAR Channel เนี่ยจะรู้เลยว่าคลิปก่อนหน้าเนี่ยมุกรีวิว เอ็ม จี รุ่นนี้เหมือนกันนะคะ เป็นสีเหลืองขอบยางแน่นอย่างนี้เลยนะคะงั้นมุกขออนุญาตไม่ได้ดึงต่อนะคะ รถเนี่ยจะได้ไม่ต้องช้ำจนเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้าง โอ้โห ด้านหลังคันนี้เนาะมีความแบบ inspiration จาก Mercedes-Benz เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มีความสวยลงตัวตามสเปคของความเป็น B segment นะคุณผู้ชมสำหรับโคมไฟท้ายนะคะ เขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนี่สามขีดนะ ไฟท้ายสวยสวยเลยจริงๆคุณผู้ชมค่ะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังอีก สาม จุดเลยนะคะ รวมไปถึงบริเวณท่อหลอกด้านล่างเนี่ยก็เป็นปลายสแตนเลสออกคู่แบบนี้ แต่ท่อจริงๆคือออกด้านเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง diffuser สุดสปอร์ตนะ บริเวณตอนท้ายนี่นะคะแบชคำว่า เอ็ม จี ห้า นะคะ พร้อมความบ่งบอกที่มีระบบ iSmart นั่นเองนี่ เปิดขึ้นมานะคะ เขาจะมีเหมือนสปริงเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมนี่ ถือว่า โอเคใช้ได้นะ การเก็บงานเนี่ยตรงเนี้ย เยี่ยมนะคะ เพราะว่าบางรุ่นนะความเป็น B segment หรือ C segment บางรุ่นเนี่ยยังไม่ได้ให้กรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะเนี่ย เอ็ม จี อย่างที่บอกอะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นแบรนด์รองก็จริงคุณผู้ชมเขาก็เลยเหมือนไม่ไม่ค่อยกากออปชั่นอะเพราะว่าเขาก็ต้องแข่งกับรถแบรนด์หลักๆไงสำหรับด้านล่างตรงนี้นะคะ อันนี้เดิมๆโรงงานเลยคุณผู้ชมคือจะมีชุดซ่อมยางชั่วคราวมาให้นะคะ ใครที่อยากได้เป็นยางอะไหล่เนี่ยก็สามารถยกเบ้านี้ออกได้นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นยางอะไหล่เพิ่มเติมใส่เข้าไปแทนได้เลยเนาะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะมาดู พวกสภาพตัวรถสำหรับบริเวณโซนด้านขวากันนะคะ นี่ แผงประตูสวยงามดีนะคะเนี่ยโอ้โห เนาะ งานดีนะขนาดรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเนี่ย แต่ว่าเออเจ้าของเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างใช้มาได้อย่างรักษาสภาพมากๆพอสมควรเลยนะคะ บริเวณแผงประตูหน้านะคะนี่เซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างก็ยังครบถ้วนดีสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีปุ่ม push start เนี่ยอยู่บริเวณฝั่งด้านขวามือหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยปุ่มต่างๆเนี่ยปรับกระจกต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับองศาของไฟหน้าอยู่นี่นะคะ ฝากระโปรงเปิดตรงนี้รวมไปถึงตัวฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ ชึบ ว่าแล้วก็เปิดฝากระโปรงเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวบุ๊คพาไปดูที่โซนห้องเครื่องบ้างดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกันนะว่าห้องเครื่องคันนี้เนี่ยเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่โซนห้องเครื่องกันบ้างคุณผู้ชมค่ะนะคะ กับ MG 5 1.5 X SUNROOF ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีความแบบวาง layer ให้มีช่องว่างอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าบางจุดที่เปลือยเนี่ยก็คือเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวลองดูที่น็อตขอบฝากระโปรงนะคะ เดิมๆไม่ได้มีรอยขันเปลี่ยนใดๆเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงด้านหน้าเนาะเพราะอย่างที่มุกบอกว่าคันนี้มุกการันตีอยู่แล้วนะคะว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แล้วก็การันตีไมล์แท้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเทอร์โบนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะคะ แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่กินน้ำมันแบบทั่วๆไปแล้วกันนะคะ โดยรวมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของผู้ขับขี่มากกว่านะคะ ถ้าพูดถึงอัตราการตอบสนองต่ออัตราเร่งเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าขับสนุกแล้วก็มีความ firm ความสปอร์ตนะคะ เหมือนกัน look ของเขาเลยโดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันต่อนะคะ ที่ในโซนห้องโดยสารภายในเนาะว่ารุ่นนี้เขาจะมีdetail มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมมาให้เราบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในนะคะของเจ้า MG 5 คันนี้กับตัวรุ่น X SUNROOF นะคะก็คือตัวท็อปสุดเลย ซึ่งคันนี้นะคะตัวรถภายนอกเป็นสีดำได้ภายในเป็นสี two-tone แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะสำหรับเบาะหนังเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบหนังสังเคราะห์นะคะสี two-tone แบบนี้นะสภาพเบาะก็ถือว่ามีการใช้งานนะคะ แต่ว่าเป็นการใช้งานที่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตัวเบาะข้างคนขับเนี่ยจะได้เป็นปรับมือ manual นะคะ แต่ว่าเบาะคนขับเนี่ยจะได้เป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมด หก ทิศทางนั่นเองนะคะ แล้วก็บริเวณหลังคาด้านบนนะคะ แน่นอนว่าชื่อรุ่นของเขาเนี่ยคือ X SUNROOF ต้องมีหลังคา SUNROOF มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวม่านเขาเนี่ยจะเป็นแบบม่านดึงมือแบบนี้นะคุณผู้ชมสีดำๆนะ เพิ่มความสปอร์ตจริงๆเลยรุ่นนี้เนาะ แล้วก็ตัวสวิตช์หลังคา sunroof เขาเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เปิดง่ายใช้งานได้ตามปกติในคลิกเดียวแบบนี้นี่ เป็นไง โอ้โห นะคะ ใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ รวมไปถึงบริเวณเพดานด้านบนของคันนี้เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบนี้นะคะ เมื่อเราเปิดประตูเนาะ หรือว่าจะเปิดทีละฝั่งก็ได้ แล้วด้านบนนี้ก็มีกล่องเก็บแว่นด้วยเช่นกันนะคะ ม่านบังแดดนี่ เปิดขึ้นมานะคะ โอ้โห มีทั้งกระจกทั้งไฟส่องสว่างให้นะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยคุณผู้ชม เป็นฟังก์ชันที่ถือว่าเอาใจใส่ผู้ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับ เอ็ม จี เนี่ยเขาจะมีเนี่ยเหมือนช่องใส่เป็นร่องใส่บัตรแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นแถบๆแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาเช่นกันนะคะ ใครที่แบบว่าไปเที่ยวไหนแต้มบัตรจอดรถแล้วก็เสียบบริเวณนี้ได้เลยนะคะ คันนี้สำหรับตัวกระจกมองหลังเนี่ยได้เป็นแบบตัดแสงแมนนวลนะคะ เป็นปรับมือแบบนี้นี่แต่ว่าตัววัสดุดูดีมากเลยนะคุณผู้ชมถือว่าโอเคมากนะคะ ทีนี้ดูกันต่อนะคะที่โซนแดชบอร์ดด้านหน้ากันนะคะ แดชบอร์ดด้านหน้ารุ่นนี้เป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้เลยนะคะ ขอไปแต่ว่าคันนี้สภาพยังดูแบบดูดีมากเลยนะ ไม่ซีดไม่อะไรเลยอ่ะคุณผู้ชม บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ เขาจะมีความตกแต่งเป็นสี gloss black นะ ตัดกับสีพวกแบบสีเงิน silver แบบนี้ แล้วก็มีความแบบเหมือนเล่นลายเป็น diamond cut นะคะ มาพร้อมกับจอ touchscreen แบบนี้นะคะ ขนาด สิบ นิ้วแบบนี้เลยคุณผู้ชม โอ้โห หน้าตาดูแบบว่าเหมือนแท็บเล็ตเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบ iSmart นะคะ ใช้การหรือว่าสั่งงานเนี่ยผ่านแอปได้เลยนะคะ รวมไปถึงมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยคุณผู้ชม กล้องอาจจะไม่ได้คมชัดมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถามว่ามองรู้เรื่องไหม มองรู้เรื่องนะคะ แบบนี้ แล้วดูเราเจาะดูมุมแคบอย่างนี้ได้เลยอะ่ะ นี่นะคะก็โดยรวมถือว่าโอเคนะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ใช้งานง่ายนะพวกนี้ แล้วรวมไปถึงบริเวณด้านล่างเนี่ยก็ยังมีพวกปุ่มต่างๆนะ เพิ่มเสียงลดเสียงกดหน้าจอ Home นะคะ หรือว่าตัวเนี่ยเปิดปิดสวิตช์ของพวกเครื่องปรับอากาศต่างๆนะคะ รุ่นนี้มีมาให้ครบถ้วนเลย และมุกชอบความเป็นที่เขาเนี่ยมีทั้งระบบทัชสกรีนมันไม่พอนะคะ แล้วก็ยังมีตัวปุ่มให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายมากขึ้น ไม่ต้องทิ้งสมาธิจากการขับขี่มามากมายนะคะ เลื่อนลงมานี่นะบริเวณนี้จะเป็นกับกรอบช่องแอร์นะคะ ซึ่งที่น่าสนใจเลยคือกรอบช่องแอร์เขาจะไม่ค่อยเหมือนรถรุ่นอื่นๆนะคุณผู้ชมเขาจะมีความเอ่อตั้งต่ำลงมานิดนึงเพราะมุกว่ามันดีตรงที่ว่าแอร์เนี่ยมันแบบเนี่ยมันจะเป่าโดนตัวเราคุณผู้ชม ถ้ามันตั้งอยู่บริเวณนี้คือเป่าโดนตาซะมากกว่านะคะพอเขาตั้งต่ำลงมาเนี่ยมันโดนตัวมากกว่าแล้วเราก็รู้สึกเย็นสบายโดยที่ขับขี่ไปนานๆเนี่ยตาก็ไม่แห้งด้วยนะ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ ถัดลงมากันต่อดีกว่านะคะ มาพร้อมกับ ยู เอส บี นะคะสองตำแหน่งแบบนี้นะ ด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้เลยเป็นแบบ Type A นะคะ เอาไว้พวกเชื่อมต่อจอด้านบนนะคะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีตัว Power Outlet ให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยน่าใช้งานมากๆเลย แล้วบริเวณเบ้านี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของตัว เวลาที่กุญแจเนี่ยเขาถ่านอ่อนนะคะ แล้วแบบว่าพออยู่ในรถเนี่ยเหมือนเขาหาตัวจับสัญญาณไม่เจอเนี่ยคุณก็เอามาวางไว้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ทำการสตาร์ทเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เหมือนกับว่าเป็นจุดที่รับสัญญาณตัวกุญแจ keyless เขาได้ดีมากยิ่งขึ้นเสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูกันต่อที่คอนโซลตรงกลางคุณผู้ชมเนี่ยคอนโซลกลางคือยาวมาแบบนี้เลยนะคะ หัวเกียร์เป็นแบบก้านสั้นทรงสปอร์ตประมาณนึงเลยนะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็บริเวณด้านนี้เนี่ยจะเป็นเบรกมือที่เป็นไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงมีระบบ auto brake hold ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัว เกียร์เขาเนี่ยมาถึงเกียร์ D นะคะ แล้วก็ตบเข้าตัวเนี่ยจะได้เป็นเกียร์ S ก็ทดแทนการเหมือนกับว่าเป็นตัวโหมดสปอร์ตนั่นเอง ที่วางแก้วนะคะ อยู่บริเวณคอนโซลกลางเลยคุณผู้ชมถัดลงมาจากเกียร์นะคะ เมื่อกี้เนาะแล้วก็เนี่ยวางแก้วได้สอง สองแก้วชิวๆนะคุณผู้ชมแต่ว่ามุกรู้สึกว่าตัวแก้วเขาอะช่องวางแก้วเขาอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมวางในแก้วกาแฟประมาณไซส์นี้ได้สองแก้วชิวๆอยู่นะคะ หรือว่าเป็นพวกแบบขวดน้ำไซส์เล็กไซส์ประมาณหกบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ แล้วก็ตรงที่พักแขนตรงนี้เขาจะตกแต่งเป็นโทนสีแดงคุณผู้ชม เป็นแดงที่ดูสวยดูแพงนะคะ แล้วก็ตัวเปิดขึ้นมาเนี่ย จะเจอกับโซนช่องเก็บของตรงนี้นะคะ วางของได้โอเคเลยคุณผู้ชมโทรศัพท์โทรศัพท์วางได้นะคะทิชงทิชชู่หรือว่าเก็บกล่องกุญแจอะไรเงี้ยได้โอเคเลยนะคะ สวยงามนะคุณผู้ชมใช้ได้ใช้ได้เลย แล้วก็ตัวตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยตัวเบาะเขาเนี่ยค่อนข้างมีความโอบรับกับสรีระของเราได้ดีมากเลยนะคุณผู้ชม นั่งแบบนั่งแล้วรู้สึกว่าเออสบายหัวมงหัวหมอนก็ปรับองศามาแบบว่าขับแล้วแบบชิลอะขับแล้วน่าจะไม่ค่อยเมื่อยนะคุณผู้ชมแล้วตัวเบาะก็ไม่ได้แบบว่าอยู่เป็นหลุมหรือว่านั่งไม่สบายใดๆนะถือว่านั่งได้ดีมากๆสำหรับความเป็นรถ B segment นะ City Car เนาะแล้วก็ตำแหน่งของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเขาเป็นแบบ multifunction คุณผู้ชมเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นวัสดุแบบยูริเทนนะ ไม่ได้หุ้มด้วยหนังนะคะ แต่ว่าพวกความ multifunction ของเขาเนี่ยก็ให้มาได้อย่างครบถ้วนนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งการด้วยเสียงเรือต่างๆ มีมาให้นะคะ รุ่นนี้เนาะแล้วก็บริเวณปุ่มด้านขวามือเนี่ยจะเป็นในส่วนของการปรับแต่งหน้าจอมาตรวัดต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราก็แค่ Hello เอ็ม จี อ๋อ เปิด sunroof อ่าคันนี้เสถียรอยู่นะคุณผู้ชม ถ้าใครที่มีโอกาสได้ดูคันก่อนหน้าเป็นสีเหลืองนะคะมุกสั่งไปสองรอบเขาอาจจะมีความ งงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าฟังแล้วรู้เรื่องเลย Hello เอ็ม จี ปิด sunroof อ่าเป็นยังไงคุณผู้ชมจริงๆ ฟังก์ชันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ในขณะที่ขับขี่เลยนะคะคันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ต้องทำให้มุกต้องขายหน้านะคะ โอเคเลยนะ แล้วก็สำหรับตำแหน่งของพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับ setting ได้นะ เป็นแบบมีความคมขึ้นโหมดสปอร์ตอะไรเงี้ยปรับได้จากตรงหน้าจอเลยคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเป็นตำแหน่งเนี่ยเขาปรับได้จากก้านคันโยกตรงนี้นะคะ อ่ะปรับได้แบบขึ้นลงนะคะ ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ ทีนี้ให้ดูกันต่อที่โซนหน้าจอมาตรวัดบ้างคุณผู้ชมโห หน้าจอมาตรวัดเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะ full digital เลยนะคะ บริเวณด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็เป็นเหมือนมีความเป็นดิจิตอลนะ แล้วก็แบบเรืองแสงนะคะ แล้วหน้าจอตรงนี้เนี่ยขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็มี interface หน้าตาสวยงามเลยนะคะ เวลาที่เราขับขี่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลนะต่างๆ ที่คอยบอกเรานะคะ ก็ดูมีความเนี่ยมีความเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคันนี้นะคะตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เรียกได้ว่าขับมาปีละไม่ถึง สองหมื่น โลคุณผู้ชมนะคะ อายุรถเนี่ยเฉลี่ยราวๆประมาณ สี่ ปีได้แล้วนะคะ หารเฉลี่ยตกปีละประมาณ หมื่นห้าพัน เศษๆเท่านั้นนะคะ ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาน้อยพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนตอนหลังบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นรถ City Car รถ B segment ที่ sizing เขาเนี่ยใกล้เคียงกับพวก C segment เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าตอนหลังเขาเนี่ยจะกว้างแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตอนหลังของ MG ห้า 1.5 X Sunroof ปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้กันแล้วคุณผู้ชมค่ะ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าคันนี้จริงๆเขาเป็นรถ City Car เนาะ แต่ความที่แบบนั่งตอนหลังมันสบายมากคุณผู้ชม บางท่านนึกไม่ออกว่า City Car เนี่ยมันคือรถอะไรประมาณไหนบ้างก็พวก Mazda สอง นะคะ Honda City หรือว่า Toyota Yaris เนี่ยคือประมาณนั้นเลยนะคะ พวกรถ B segment รถ City Car จะไซส์ประมาณนี้ ซึ่งคันนี้มุกว่าตัวที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเขาเนี่ยถือว่ากว้างชนกับความเป็น C segment จริงๆ คุณผู้ชมนะ ตอนหลังเนี่ยกว้างกว่าที่คิดด้วยนะคะ legroom ก็ถือว่าเนี่ยมีช่องว่างเยอะพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าการยืดขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบยืดได้จนสุดขนาดนั้นเนาะ เพราะว่ายังไงเขาก็ถือว่าเป็นรถเก๋งไซส์ที่แบบว่าอ่ะเล็กประมาณหนึ่งเนาะ ส่วนของ headroom ก็ เหลือเฟือนะคะ ประมาณกำปั้นกว่าๆคุณผู้ชม นั่งแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ อึดอัดอะไรอ่ะไม่ได้อึดอัดจนเกินไปถือว่าโอเคมากเลยนะคะ บริเวณฐานเบาะนะคะ ก็กว้างขวางดีจริงๆคุณผู้ชมนะ สามารถนั่งได้ สาม คนเลยอ่ะเบาะหลังอ่ะอันนี้พูดจริงนะคะ แล้วก็บริเวณตัวตรงกลางตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์เหมือนกันกับตอนหน้า ซึ่งคันนี้มุกเท่าที่ดูจากตาเปล่าตรงนี้นะ คือวัสดุต่างๆ หรือว่าร่องรอยการใช้งานอ่ะน้อยมากจริงๆนะคะ ให้คะแนนแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าสำหรับโซนตอนหลังที่มันดูแบบว่าใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็บริเวณตัวหัวหมอนเนี่ยปรับได้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ปรับได้ทั้งสามตำแหน่งเลยอย่างที่บอกอะใช้ในชีวิตประจำวันนะ ครอบครัว สี่ คน ห้า คนรุ่นนี้ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ แล้วผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาท คุณผู้ชมคุ้มค่ามากนะคะ ยังไม่พอนะคุณผู้ชมความเป็น เอ็ม จี ที่ผมบอกว่าเขาค่อนข้างมีความจัดหนักจัดเต็มมาให้ในเรื่องของออปชันเนาะรุ่นนี้ B segment นะคะผ่อนถูกๆ มีแอร์ตอนหลังมาให้คุณผู้ชมนี่เป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้นี่ปรับได้ซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้เฮ้ยเขามีมาให้นะคุณผู้ชม แถมมี ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ รวมไปถึงบริเวณด้านล่างเนี่ยก็มาพร้อมกับช่องเก็บของเก็บกุญแจเก็บครีมเก็บอะไรแล้วแต่เลยนะคะ บริเวณด้านหลังของเบาะหน้าก็จะมีพวกช่องใส่เอกสารนะคะ แล้วยังไม่พอตรงนี้นี่คนนี้มุกเหลือบไปเห็น มีไฟส่องสว่างให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะ แล้วก็มีตะขอเกี่ยวไว้ใส่ของเพิ่มเติมนะโอ้โหถือว่าเป็นรถที่ ใครแบบอยากจะซื้อไว้ใช้เป็นคันสำรอง หรือว่าเป็นคันแรกก็ตามนะคะ ที่ผ่อนถูกๆออปชั่นแน่นได้ปีใหม่ MG ห้า บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนช่วงล่างต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้ใช้งานมาขับเฉลี่ยประมาณปีละหมื่นห้าเนี่ย สภาพช่วงล่างเขาจะเป็นไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ช่วงล่างของเจ้า เอ็ม จี นะคะตัว MG ห้า เนาะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เขาจะได้ปลายท่อจริงๆเนี่ยคือเป็นปลายท่อออกอยู่เดียวฝั่งด้านขวามือแบบนี้นะคะโช้คบริเวณด้านหลังเนี่ยก็แห้งๆสนิทแบบนี้นะคุณผู้ชม อันนี้มีเพียงแค่พวกคราบฝุ่นรอยเปื้อนเท่านั้นเองนะคะ ช่วงล่างด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ torsion beam นะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความ firm ความกระชับขับสนุกนั่นเองนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาได้ดิสเบรกมามากถึง สี่ ล้อเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างก็คือถือว่ามีการใช้งานมาประมาณนึงเนาะคุณผู้ชมเป็นพวกคราบสกปรกต่างๆ ตามปกติเลยนะคะ บริเวณโช้คด้านหน้านะคะ แห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีน้ำมันรั่วซึมไหลเยิ้มใดๆนะ รวมไปถึงด้านบนด้วยนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเองนะคะ แล้วก็การเก็บงานของเขาเนี่ยยาวมาจนถึงบริเวณชายกันชนด้านล่างเลยนะคะ ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าราคาดีมากคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปฟังราคามุกพาไป test ride กันก่อนนะคะ ว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะมุกพามา test ride นะคะกับคันนี้ MG ห้า นะคะตัว หนึ่งจุดห้า X SUNROOF นั่นเองกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคันนี้จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าน่าใช้มากอยู่นะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นรถ city car นะคะหรือว่าเป็นประมาณ B segment นะคะ แต่ว่าได้ออปชั่นออปชั่นหรือรวมไปถึงตัวไซส์ของเขาเนี่ยก็ใกล้เคียงกับรถ C segment มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็พวกระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับตัวท็อปรุ่นนี้มีมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มเลยคุณผู้ชมนี่นะคะสำหรับรุ่นนี้เขาจะตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะแล้วเวลาที่เราลองกดคันเร่งเนี่ยมุกว่า เขาตอบสนองได้ดีใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม ยิ่งแบบถ้าเนี่ยเราเรามีการทำความเร็วอยู่สักเล็กน้อยประมาณนึงแล้วอะที่ไม่ใช่ออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ยมุกว่าเขาตอบสนองได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าสมมุติเรากดเบรกไปจนรถหยุดสนิทเลยเนี่ยอย่างเช่นเวลาเวลาจะเลี้ยวเข้าซอยหรือว่าติดไฟแดงอะไรเงี้ยเวลาเหยียบอะเขาจะมีความหน่วงเล็กน้อยนะซึ่งถามว่าแปลกไหมมุกก็ไม่ได้แปลกนะคะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรด้วยเพราะว่าตัวตัวรถของเขาเนี่ยไม่ได้มีตัวเทอร์โบนะคะเป็นเครื่องเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรล้วนๆเลยแน่นอนอยู่แล้วว่าความไม่มีเทอร์โบหรือว่าไม่ใช่รถไฮบริดเนี่ยในการทำรอบช่วงต้นเนี่ยมันก็จะมีความหน่วงแบบเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะอาจจะไม่ได้ปรูดปานขนาดนั้นแต่พอถ้าเราขับขี่ด้วยการที่ใช้งานจริงๆเนี่ยบอกว่าการทำความเร็วหรือว่าการเร่งแซงของเขาเนี่ยก็ถือว่าตอบสนองต่ออัตราเร่งได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมรู้กันแหละว่าจุดเด่นของความเป็น เอ็ม จี เนี่ยก็คือได้รถสเปคถือว่าสูงนะสำหรับ segment เนี้ยแล้วก็ออปชั่นแน่นนะคะแต่ในราคาที่สุดจะคุ้มค่าเลยจริงๆคุณผู้ชมนะคิดดูสิว่ารถคันนี้ผ่อนแพงกว่ามอเตอร์ไซค์นิดเดียวเองนะคะหรือว่าถูกกว่าบางรุ่นอีกคุณผู้ชมนะผ่อนรายเดือนเนี่ยแค่ประมาณแบบ หกเจ็ดพัน ไม่เกินนี้นะคะแต่ว่าได้รถเนี่ยที่เป็นตัวท็อปมีซันรูฟอย่างงี้นะออปชั่นแน่นนะมี iSmart ด้วยสั่งการด้วยเสียงอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากจริงๆนะใครที่แบบว่าเอออยากจะมีรถเอาไว้ใช้สักคันนะคะเพิ่มความสะดวกสบายเนาะในยุคนี้เนี่ยมุกว่ารถยนต์เนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่หกเลยก็ว่าได้นะคะแล้วอาจจะไม่ได้อยากเบียดเบียนค่าใช้จ่ายตัวเองมากจนเกินไปนะคะแต่ว่าอยากได้ความคุ้มค่าอยากได้ในเรื่องของเทคโนโลยีมุกว่า เอ็ม จี เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องนั้นได้ดีมากๆกว่าแบรนด์อื่นเลยทีเดียวนะคะซึ่งถ้าเทียบกันคุณผู้ชมปี ยี่สิบเอ็ด นะเป็น B segment หรือ City Car รุ่นอื่นๆนะก็ไม่ได้นะคะราคาเนี้ยคือจะมาผ่อน หกพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากอะจริงๆอาจจะต้องดูในเรื่องของสภาพนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบ เอ็ม จี เนี่ยได้ปีก็ใหม่ฟังก์ชันก็แน่นนะโหทันสมัยหน้าตาสวยเลยนะคะถือว่า MG ไฟว์ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริงๆคุณผู้ชมส่วนในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยมุกมองว่าเขาทำได้อาจจะไม่ได้เรียกว่าประหยัดน้ำมันมากนะเราพูดกันตามตรงเนาะเพราะว่าความเป็นรถ หนึ่งจุดห้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า แล้วก็เป็นเบนซินล้วนไม่ได้มีเทอร์โบเนี่ยแน่นอนว่าถ้าขับเหยียบเหยียบกระทืบกระทืบหน่อยกินน้ำมันอยู่แล้วนะคะอันนี้จะประหยัดหรือไม่ประหยัดเนี่ยมุกมองว่าขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์หรือว่านิสัยของผู้ขับขี่มากกว่านะคะแต่ก็คงไม่ได้แบบว่าซดน้ำมันมากจนเกินเหตุขนาดนั้นเพราะว่าเครื่องเขาก็ หนึ่งจุดห้า คุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เครื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้มีเทอร์โบเท่านั้นเองนะคะใครที่แบบว่าขับถนอมถนอมหน่อยโหเชื่อเหอะคุณผู้ชมคันนี้ใช้ไปได้อีกยาวเลยนะคะหลายปีเลยและแอบบอกตรงนี้เลยว่าราคาเนี่ยตอนนี้ถูกลงเกือบครึ่งนึงเลยคุณผู้ชมซื้อมือสอง เอ็ม จี เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากจริงๆนะคะงั้นเดี๋ยวพาไปฟังราคากันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้นะคะออกห้างในเกือบ เจ็ดแสน ตอนนี้มุกจะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวตัวเต็มของ MG ห้า 1.5 X SUNROOF ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาเขาเนี่ยสูงถึง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลยคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มุกหั่นราคาออกไปเลยนะคะ สามแสน กว่าบาทเลย เหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะแล้วออกรถฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นรถเก๋งตัวท็อปออปชั่นแน่น ที่ราคาผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกคุณผู้ชมคะซื้อตอนมือสองเนี่ยบอกเลยว่าเล่น เอ็ม จี คุ้มมากๆแล้วจริงๆนะคะท่านใดที่สนใจนะคะออกรถกับมุกวันนี้เนี่ยรับสิทธิ์ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะคะ แล้วดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่บิ๊กคาร์เนี่ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ รวมไปถึงมีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู แล้วก็อะไหล่กว่า สองร้อย รายการ นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแถมให้คนฟรีด้วยนะคะ รวมไปถึงมีบริการขัดสีเคลือบแก้วแถมให้ฟรีอีก สอง ครั้งเลยคุณผู้ชมนะคะสำหรับลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยมุกก็มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะให้คุณถึงหน้าบ้าน รวมถึงจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์นะคะ สามร้อย กิโลเมตรแรกกิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยนะคะว่าออกรถที่บิ๊กคาร์เนี่ยการันตีออกง่ายได้รถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับคันนี้หรือว่าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะหยิบเอาคันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกสำหรับวันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.